อันตัวเรานั้นมีนามว่าท่านลอร์ดสตีฟ โอ้ยเป็นไงลอร์ดสตีฟเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ golem หินนะครับ เขาค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ โอ้ยมีมดด้วย นี่มันมดใน Solo Leveling ไหมเนี่ย อันดับแรกที่พวกเราต้องทำนั้นก็คือการหาหินกรวดครับนั่นไง หินกรวด นู้นไกลๆนู่น มันน่าจะมีซูมได้นะ เหมือนใน พี ซี บอกก่อนนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Bedrock นะครับ มือถือนะ แต่ว่าต้องต้องเสียเงินซื้อโลกก่อนอะเออ ในตัวโลกเขาก็มีแอนิเมชันให้ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่านะ ซื้อไปนี่คือแบบ ครบเลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว ส่วนตัวผมใช้ Action and Stuff เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ เออ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เพราะว่า เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้า มันมันไม่สามารถเปิดกับ Vibrant Visuals ได้ครับ เออ อันนี้ก็แก้ปัญหาไง อุ๊ยอุ๊ยหนูกัด อุ้ย มี โอ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย โอ้ย ตอนนี้แขนหักขาหักครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า โอ้ย นี่นี่เนี่ยเราเราได้เราได้กรวดมาพอดีนะ การตีใบไม้เนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยได้ กิ่งไม้มาครับ หลังจากที่พวกเราได้กิ่งไม้เนี่ย พวกเราก็เอากิ่งไม้มา craft เป็นมีดได้นะ อุ๊ย ผม craft ผิดว่ะ แย่ละ ผม craft มีดเยอะเกินไป อันที่จริงเนี่ย craft อันเดียวก็พอแล้วนะ หลังจากที่พวกเราได้มีดมาแล้วเนี่ย เราก็เอามีดเนี่ยมาถางหญ้าแบบนี้ครับ แล้วต้นหญ้าเขาจะมีโอกาส drop เชือกแบบนี้ขึ้นมานะ อ่า หลังจากที่เราได้เชือกมาแล้ว มันไม่ใช่เชือกเลย มันจะเป็นเป็นหญ้าแบบเนี้ย แล้วเอาเอาหญ้ามาทำเป็นเชือกครับ รอเวลาที่มันจะค่ำนะ เพราะว่าเลือดเราน้อยมากครับ เราไม่สามารถต่อสู้ได้แล้ว ถ้าเกิดผมเหลือ เอช พี อยู่เนี่ย ผมอาจจะฟาร์มในคืนนี้ไง เพราะว่าการที่เกมมันจะดำเนินไปได้เนี่ย มันต้องมีเลเวลก่อนครับ หลังนี้ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย ผมย้ายมาหลังนี้ได้ไหม พื้นที่ใช้งานมันน้อยมากเลยครับ หลังนี้ใหญ่อยู่แต่ว่าไม่มีเตียงนะ หลังนี้ได้ไหม โอเคหลังนี้ อุ้ยมีกล่องด้วย โอเคครับ เราเอาหินมาทุบแบบนี้ แล้วเราก็นำหิน flint shard ที่ได้มาเปลี่ยนให้กลายเป็นขวานแบบนี้นะ แล้วในคืนนี้ผมคิดว่าเรา เราจะนอนได้ไหม โอเคอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สอง และร่างกายของพวกเรานั้นก็ยังคงคงไม่หายดีนะ และผมไม่รู้ด้วยว่าการที่เรากินผลไม้เข้าไปแบบเนี้ย ขาของพวกเราเนี่ยครับ มันจะหาย เอ้าหายนะ recovering นะ ศัตรูตัวแรกของพวกเรานี่ต้องเป็นเจ้าไก่ โอ้ยเสียศักดิ์ศรีมาก ท่านลอร์ดสตีฟมาฆ่าไก่ เอ้ยยังไง ไก่ตายไปแล้วนะ ขาของพวกเราก็ได้รับการรักษา เพราะว่าอาหารที่กินเข้าไป สิ่งที่ผมจะทำนั้นก็คือการฟาร์ม monster ก่อนครับ แต่ว่าไม่ใช่เจ้างูตัวนี้นะ มันเร็วเกินไป มันมีโอกาสที่เราจะโดน damage ด้วย ในระดับ hard mode เนี่ย การที่เราบาดเจ็บเนี่ย ต้องให้ความสำคัญครับ เพราะว่ามันหิวยากครับ เฮ้ย คุณลุงซามูไร นี่แน่ ทันจิโร่ เฮ้ย ฟัน เออ โอเค ได้เวลไหมอ่ะ นี่เลเวลสองแล้วครับ เลเวลสามเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพเป็นดาบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น agility นะ แล้วก็เป็นขุดเหมืองแล้วกันนะ เก็บเวลก่อนเอ้ย ได้สองเวล แล้วก็มีหนูด้วย หนูตัวนี้กัดนะ ระวังนะ ทุกทุกทุกอย่างในเกมกัด การต่อสู้ที่ดีแหละครับ คือการลงมาในน้ำนะ แล้วเราก็โจมตีเขาจากใต้น้ำแบบนี้ มันจะทำให้พวกเรานั้นได้เปรียบเป็นอย่างมาก เวลาเราเล่นต้นเกมอะสมมุติเราไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีต้นเกมโดนตีตายตลอดเลย นี่นะครับ การสู้ใต้น้ำนี่แหละ ถึงมันจะเป็นวิธีที่เสียศักดิ์ศรีซะหน่อย แต่ว่ามันทำให้พวกเรานั้นยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต โอ้ยไอ้หนู เจ้าหนูตัวน้อย เออ อุ้ย มีแกล้งตายด้วย อ๋อ ตายจริงอุ้ย งู ฟัน โอ้ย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 โหหน้ามันยาวมากเลย แต่ว่ามันตีไม่ได้นะ มันติดน้ำนะ RL Craft เนี่ยครับ เวลเนี่ยสำคัญมากเลย จะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้เนี่ย อยู่ที่การอัพเวลล้วนๆเลยนะเฮ้ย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 โดยพวกเราเนี่ยต้องทำการบริหารให้มัน balance กันน่ะ เราเล่นสายดาบไปเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็จะไม่สามารถตีเหมืองได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเหมืองอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะสู้ไม่ได้ไงทีเนี้ย โอ้ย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 อุ้ยหลบทัน ไอตัวนี้นี่ แล้วมันฆ่ายากด้วยนะ พอเราได้ดาบไม้มาแล้วเนี่ย ตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้ใช่ไหมอ่า เราก็จะมาดูสเปคของเขาครับว่าเขาต้องการอะไรนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันบอกว่าเป็นเลเวลสามนะครับ นั่นก็คือ skill การต่อสู้เราเนี่ย มันต้องเลเวลสามก่อนครับ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม เราก็อัพ skill ต่อสู้ไปให้เป็นเลเวลสาม ส่วนโล่ผมอัพไว้สักหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ อ่ะ โอเค แล้วก็เหลือ เหลือ เหลือนิดนึง อันนี้เป็นกล่อง กล่อง artifact นะครับ เอาไว้ใส่พวกเครื่องรางอะไรแบบเนี้ย วิดูดูดูแอนิเมชันเขาดิ เหมือนมันจะมาจาก Better Combat ปะ ของเวอร์ชัน พี ซี อ่ะ เนี่ย เนี่ย อู้แบบเท่เลย แต่ของใน พี ซี เขาก็มีการกลิ้งอุ้ยมีหมู อุ้ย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 ตัวนี้ทีเดียวตาย โอ้ยหมูยักษ์ หมูตัวเบ้อเร่อเลย ตรงนี้สู้ไม่ได้ครับ โอ้ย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 พวกเราต้องหาหาน้ำลงก่อนนะ บังบังอาจยิ่งนัก ไอ้เจ้าหมูตัวน้อย ไอ้หมูน้อยเนี่ยไม่เท่าไหร่หมูใหญ่ทีเดียวตายเลยนะ การฟาร์มหุ่นโกเลมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมันได้เหล็กในต้นเกมไง เหล็กในต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถหาเหล็กมาได้นะ เพราะเราไม่มี level up ไง เฮ้ยผมได้เหล็กมาไหมอ่ะ อ่าโอเคเราเราได้เหล็กมาอยู่นะ พวกเราได้เหล็กมาสามชิ้นนะ โดยเหล็กเนี่ยมันสำคัญยังไง เหล็กเขาเอามาตักลาวาได้ครับ แล้วลาวามันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากในการทำอาหารให้กับพวกเรา อ่ะ นี่ เห็นไหม แล้วในคืนนี้ พวกเราก็ต้องต้องการไม้อีก ไม้เนี่ยเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม ลื้อเลย <laughs> ลื้อเลยนะ ลื้อ ลื้อได้หมดนะ ลื้อได้หมด มันเป็นหมู่บ้านของพวกเราแล้ว การที่จะอยู่ในหมู่บ้านพวกเราเนี่ย มันก็ต้องมีค่าคุ้มครองครับ นะ เดี๋ยวลื้อลื้อกันลื้อกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่คืนนะ ถ้าไม่ลืม โอเค แล้วสิ่งที่ควรคราฟเอาไว้เนี่ยสำหรับผมนะ คือกิ่งไม้ครับ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ย สมมุติว่าเราเราเผลอตายไปเนี่ย มันหาไม้ยากมากเลยนะ กว่าจะได้ไม้แต่ละชิ้นเนี่ย มันมันต้องไปฟาร์มใหม่แต่แรกเลยครับ ตอนนี้เราจะ craft อะไรนะ อ๋อ เราจะ craft pickaxe ขึ้นมานะ คุณผู้ชมท่านไหนเล่นเล่นตามอยู่เนี่ย ขอแนะนำว่าตอนดึกๆเนี่ย เราอย่าเพิ่งนอนนะ เราเราฟาร์มซอมบี้ก่อนก็ได้ครับ หรือคนที่เล่นตามเนี่ยก็เล่นตามผมได้นะ แบบค่อยๆฟาร์มไปอ่ะ ยังไม่ต้องไปฟาร์มตัวใหญ่อ่ะ เนี่ย พอเราได้ดาบไม้มาแล้วก็เก่งแล้ว คนที่เริ่มเล่นแรกๆอ่ะ มันมันจะตายแบบตายง่ายเกิน อุ๊ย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 โดนแล้ว ไม่นะ อีเจ้าหมู หมูอีกแล้วเหรอ อุ้ยหมี อุ้ยอุ้ยมาแล้ว ถ้าเกิดเราเปิดประตูไม่น่าเข้ามาได้ไหม เข้ามาปะอุ้ยไม่เข้าไม่เข้า นี่ไง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ฟาร์มต้นเกมได้ดีนะครับ คือการเปิดประตูฟันนั่นแหละ แกตายแน่เจ้าหมี เจ้าหมีตัวร้าย อยู่ดีๆเขามาตีเราเฉยเลย นี่แน่ มาดิ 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 อุ้ย ทีเดียว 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 ไปไหนแล้ววะ นี่ เรียบร้อย แล้วผู้ชนะก็คือท่านหลอร์ดสตีฟผู้ยิ่งใหญ่ ยี่ อันนี้เรา ถ้าเกิดเราไม่อัพ skill มาเนี่ย เราจะไม่สามารถตีหินได้นะ pickaxe เราเนี่ย เห็นไหม เขามีเลเวลนะ ต้องใช้เลเวล mining หนึ่ง แล้วก็เลเวลใช้ดาบอ่ะ เออ อีกหนึ่ง คือถ้าเกิดไม่อัพ mining มาเนี่ย พวกเราจะไม่สามารถขุดขุดขี้ดินแบบนี้ได้ ขุดหินเนี่ย ต่อไปถ้าเกิดเลเวลเราเราเยอะๆแล้วอ่ะ เราจะไปใช้ดาบดาบหินกันครับทีเนี้ย นี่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 ตัวนี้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 ก็ฟาร์มง่ายเหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บพวกในน้ำก่อนละกัน ถ้าเกิดเล่นในมือถือมันจะยากไหมอ่ะ วิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดผมคิดว่าการฟันใต้น้ำนี่แหละครับ การใช้ third person เนี่ยสำหรับ RL Craft เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากครับ ยิ่งเวลาที่เราดวลบอสหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันจะเห็นท่วงท่าของบอสนะ และสามารถกลิ้งหลบได้ทันนะ เดี๋ยวบวกให้ดูก่อน แต่บอสเนี่ยผมไม่ช่ำชองเท่าไหร่ ผมเพิ่งสู้มาไม่กี่ตัวเองนะ การที่พวกเราจะฟาร์มกับ monster ซามูไรเนี่ย พวกเราต้องมี มีหลังคาก่อนครับ เนี่ยสมสมสมมุติว่าเราเราเราอยู่ใต้พื้นดินแบบนี้ใช่ปะ เราต้องมีหลังคาแบบเนี้ยหรือว่าถ้าเกิดอยู่ในบ้านอะสู้ได้นะเป็นเป็นการอยู่ในประตูแล้วก็ฟัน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 แบบนั้นอะ เขาก็จะเดินมาให้พวกเราฟันฟรีครับ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยมันจะหลบการต่อสู้ของไอ้เจ้าซามูไรตัวนี้ได้นะนี่ แล้วทีนี้พวกเราก็จะฟันฟรีเลย สมมุติว่าพวกเราอยู่ในในพื้นที่โล่งอะนั่นแหละเราก็หาบ้านหรือว่าหรือว่าเป็นถ้ำ ที่มีความสูงที่แบบเขาเดินชนอ่ะอ่านี่ไงพวกเราฆ่าเขาได้ละ ได้เวลเยอะด้วยเห็นเปล่า นี่เวลสิบเอ็ดแล้วเจ้านกตัวเนี้ยเขาจะ drop เป็นเป็นขนที่เวลาตกลงพื้นน่ะมันจะ slow อ่ะเป็น item ที่ โอ พี เหมือนกันนะอุ้ยเฮ้ยหมีตัวนี้กัดเรา อุ้ยแย่แล้วตกพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปดึงตัวเนี้ยแล้วก็เห็นตัวนี้ปะ ถ้ำตรงเนี้ย เขาเดินติดนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินรอบแบบนี้เลย เข้าหมดเลย มาเผชิญหน้ากับท่านหลอดสตีฟอุ้ยกิ้งหลบก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย นี่นี่นี่เห็นปะแล้วหัวเขาจะติดทีเนี้ย อ่าแล้วทีนี้เราก็เปิด third person สู้เลยครับ สู้แบบหล่อๆ เห็นไหมเขาตีเราไม่โดนละ อุ้ย ท่าอะไรวะเนี่ยอุ้ยดาบพังแล้ว อุ้ย คงไม่ตีเราได้ไหม โอเคตายละ ตอนนี้ก็เวลสิบสองแล้วนะ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้โหดตัวเจ้าตัวฟักทองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฟาร์มยากเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดใต้น้ำเนี่ยผมก็ยังไม่เคยลองอะนะ แต่ตัวนี้เคยเจอต้นเกมอะโหดมาก ตีทะลุบ้านได้ด้วยแบบ อุ๊ยนี่ไง ตุยเลย ตัวนี้โหดตัวนี้สู้ยากนะครับถ้าเกิดเจอต้นเกมเนี่ย แนะนำต้องรอมีของก่อนนะถึงจะเล่นกับมันได้นกเนี่ยสู้ง่ายนะ มันจะมีจังหวะจิก เวลาเขาจะง้างจิกเนี่ยนานมากครับ เราฟันถอยฟันถอยเนี่ยเนี่ยสู้ได้เห็นไหม อันนี้คือระดับ hard นะ อุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ยอุ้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 ยเต็มเลยพวกนี้ยิงแรงมาก เห็นทีว่าเลเวลของพวกเราไม่ได้เลเวลผมเดี๋ยวค่อยมาเอาครับเดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวเราดึงออกมาก่อนไอ้พวกเนี้ย ตีแรงมาก ถ้าเกิดดวลกันเนี่ยโอกาสแพ้เราเยอะครับแล้วมันเยอะมากเลยนะ โอ้ยนี่ไง ได้เป็นเหรียญมานะครับโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว วิเหมือนในตัวธนูมันจะว่ายน้ำมาหาเราเลย เราไปเอาตัวนั้นก่อนดีกว่าครับ ถ้ามันขึ้นบกได้เนี่ย มันจะยุ่งเอานะโอ้ย พี่อยู่ในน้ำพี่ก็ยิงได้เหรอ โหดเกิน เออ โอเค ตายนะ ตายหนึ่งนะ อุ้ย หมาตก อะไรวะเนี่ย ตกม้าได้ด้วยเหรอ แล้วก็เป็นท่านลอร์ดสตีฟที่ชนะไป ต้องฆ่าใหม่วะเนี่ย ผมอยากได้ item ชิ้นหนึ่งที่มันดีมากเลยของนกเนี่ย แต่ว่ามัน drop ยากนะ อันนี้คือวิธีการฟาร์มที่ได้ผลที่สุดแล้วนะ คือการดึงเข้ามาครับ อย่าไปแท้งนะ เราเล่นโหมดเนี้ย อ่า นี่ โอเค เหมือนจะได้ของดีมานะ อันนี้เป็นหนึ่งใน mechanic ของเกมนะครับ เป็นระบบ Artifact ความสามารถก็คือเพิ่มความเร็วให้สองครับ แล้วก็ตกช้า ซึ่งนี่แหละอันที่อยากได้ วิธีการใส่ก็คือเอาอันนี้มา ไอกระเป๋าใส่เครื่องรางเนี่ย เขาจะไม่สามารถย้ายเข้ากล่องได้นะ เนี่ยเห็นไหม เขาถูกล็อกเอาไว้ให้อยู่ในตัวพวกเราแล้วครับ โดยในกล่องใส่เครื่องรางเนี่ย มันจะสามารถใส่ artifact ได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะ เป็นรูปดาว สาม แล้วก็แหวนอย่างละ สาม ครับ นี่ตอนนี้เราได้ของเทพมาแล้ว เห็นไหมเร็วมากยูโอ้โหแล้วเนี่ย โอ พี จัด โอ้โห วิ่งเร็วด้วย แล้วก็ตกพื้นไม่เจ็บครับ และตอนนี้ skill Attack ของพวกเราเนี่ยก็เลเวลเก้านะครับ ในตอนนี้พวกเราพวกเราก็สามารถที่จะใช้ดาบหินได้แล้วนะ นี่ อ่ะ แรงเหมือนกันนะ damage อยู่ที่ ห้า damage ครับ เฮ้ยออกไปขวางทางจังเลย ถ้าเกิดเรา <laughs> เออฟันจะมีใครเห็นไหมอุ้ย ไม่มีใครเห็นเมื่อกี้เขาเป็นลม เดี๋ยวขอ craft กระเป๋าก่อนนะ ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางกัน อันนี้เป็นกระเป๋า Add-on Backpack นะ ตัวนี้ค่อนข้างใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะ เปิดให้ดูดีกว่า อ่า ตัวนี้นะ เป็น Backpack สองจุดศูนย์ ครับ เวลาที่เราจะ craft กระเป๋าเนี่ย เราก็ craft โต๊ะมาเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นโต๊ะ craft กระเป๋า แบบนี้ โอเค ได้กระเป๋ามาแล้วนะ ได้เวลาที่พวกเราจะออกเดินทางกันแล้ว แต่ว่าก่อนจะไปขออัพเลเวลก่อนแล้วกันนะ อัพ agility หมดเลยแล้วกัน แล้วก็อัพขุดไว้สักหนึ่ง เดี๋ยวในคราวนี้เนี่ยพวกเราจะไปซื้อของกัน ผมจะพาออกไปซื้อของนะ อันนี้คือเหรียญ copper เหรียญ copper สามารถเอามา craft ให้เป็นแบบนี้ได้ นี่แบบนี้เห็นไหม แล้วพวกเนี้ยมันสามารถใช้ซื้อของได้ และการเดินทางของผมนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น พิกัดเราจำได้อยู่นะ มันเป็นจุดเกิดนะครับ ไปทางไหนอะอันนี้คือความสามารถของไอเทมที่เราใส่เข้าไปนะ ทำให้พวกเราตกแบบไม่เจ็บได้ บ้านร้างเหรอ ไม่มีเตียงด้วย พอดีเลยไม่ได้เอาเตียงมา โอเค ส่วนไหเนี่ยครับ มันสามารถตีได้ด้วยนะ แล้วมันก็จะมีของอยู่ข้างใน ข้างหน้าเรามีหมู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูหมู่บ้านดีกว่าครับ นี่มันเป็นบ้านของใครกัน อุ้ย มีคนด้วย อุ้ยนี่มันบ้าน เอ็น พี ซี ปะ ใช่นะ นี่ไง สวัสดีครับโห เอ็น พี ซี เยอะมาก คนนี้เป็น Dragon Slayer ครับ ใช่ไหม เนี่ย เกี่ยวกับมังกรหมดทุกอย่างเลยนะ อันนี้เป็นชุดเกราะมังกรนะ Iron Dragon Armor มี Diamond ด้วย Netherite ก็มีนะ มันจะแพงจังเลย ส่วนไอเทมที่อยู่ในกล่องเนี่ยครับ สามารถเอาไป craft อุปกรณ์พิเศษได้ แล้วก็ เก็บเอามาขายพวกเขาเองได้ด้วย อะไรต้องใช้บ้างเนี่ย ใยแมงมุมแล้วก็มีหนังนะ ไอเทมพวกนี้สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้ครับ แล้วก็นี่นี่นี่กระเป๋ากระเป๋าที่เขา drop แต่ว่าผมคิดว่ามันใช้ยากเกินไป นี่กระเป๋าเราแบบนี้ ใส่ง่ายๆเลย กดนั่งแล้วก็กดตีลงพื้นเฉยๆนะ อุ้ยมีอาหารเต็มด้วย อันอันนี้อยากได้อะขอแล้วกัน เหมือนจะได้ขนมปังมาสิบแปดชิ้นนะ ส่วนคุณลุงคนนี้ก็เป็นเหมือน เอ็น พี ซี เหมือนกันปะ อ๋อ trade ได้เหมือนกัน อ่ะนี่ไง ที่เราได้มาเมื่อกี้ ลอง trade เอาเหรียญมาก่อน อ่ะนี่ไง ได้เหรียญมาแล้ว หลังจากที่พวกเราได้เหรียญมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นบรอนซ์ใช่ปะทองแดง copper เออ copper สี่อันจะได้เหรียญเงินครับ ส่วนเหรียญเงินสี่อันเนี่ยจะได้เหรียญทอง เหรียญทองหนึ่งอันแลก mending ได้เลยนะ ถ้าเกิดเราเราดวงดีหน่อย อุ้ยมีกล่องซ่อนด้วย ของลุงเหรอ ขอได้ไหมอ่ะ เอาไปเลยลูกชาย อุ้ยยอดไปเลยครับลุง อุ้ยลุงมีอะไรให้ก็ไม่รู้ แล้วก็มีหนังสือคนแคะให้ด้วยนะ โอ้โห แล้วก็มีดาบ ดาบเลเวล ยี่สิบแปด เลยนะครับ มีความสามารถในการ Frost Aspect ทำให้ slow ได้ แต่ว่าในตอนนี้เราไม่สามารถใส่ได้ เหมือนเหมือนลุงเขาจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะที่เรามาเอาดาบของเขาไปแบบเนี้ย โอ้ยไม่เป็นไรลุง มันอยู่ในมือผมอย่างน้อยมันก็ได้ใช้ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ในกล่องเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่เศษเหล็กเฉยๆ จากนั้นเราก็จะเอาของของลุงนะครับ เอาของของลุงมาขายลุงอีกทีหนึ่งนะ ไอ้หนุ่มนี่มันช่างเล่ห์เหลี่ยมเยอะซะจริงๆ ขึ้นมาดูด้านบนดีกว่าว่า โอ้โห มี waystone ด้วยนะ ผมจะตั้งว่าอะไรดีอะ บ้านแล้วกัน เพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านพวกเรามากนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางออกไปจนกว่าจะเจอ แคมป์แบบเนี้ย แล้วเราก็จะ ที พี มานี่ แล้วเราก็จะเดินกลับบ้าน อ่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานานนะ เดี๋ยวเราจะเอาไอเทมที่เราจะใช้ trade เนี่ยครับ ใส่กระเป๋าไว้แล้วกัน อ๋อ แล้วก็ดาบ ดาบนี้ไม่ต้องใช้ ไม่ ไม่ ยังใช้ไม่ได้นะ เหมือนทองที่พวกเราสามารถหามาได้เนี่ย มันจะเอามาแลกนี้ได้ครับเนี่ย เป็น artifact นะ อันนี้เป็น Eternal Ice ครับ Artifact อันนี้สามารถต้านทานความร้อนได้ ส่วนอันนี้เป็น Eternal Ember มันสามารถต้านทานความความหนาวเย็นได้นะโอ้ยมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยจำไว้จำไว้จำไว้ตรงนี้ตรงนี้ดีมาก ในกรณีที่พวกเราจะลงนรกอ่ะเราเราต้องมีนะ เพราะว่ามัน มันร้อนเกินอ่ะ ผมเคยลองลงไปแล้วมันมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้เลย แป๊บหนึ่งก็ต้องออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวในคืนนี้เราเรานอนก่อนได้ปะ อ่านอนได้นะ แม้ว่ามันจะสว่างแล้ว ในตอนนี้เนี่ยพวกเรามีเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมันมันน่าจะมีบอกเนาะอันเนี้ยเพราะว่าเราจะได้ดูง่ายๆไง skill ดาบเราเนี่ยสิบแล้วครับ แล้วก็ skill ฟาร์มแร่เลเวลห้าแล้วนะ การฟาร์มอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ฟาร์มแร่จากถ่านหินเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดจะฟาร์มให้ไวเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเลย ผมคิดว่าการฟาร์มควอตซ์น่าจะไวครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟาร์มควอตซ์เราต้องมีไอหินนั้นก่อนไง หินที่เราไปเจอในร้านค้าเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูใน หมู่บ้านแห่งนี้ดีกว่า ว่ามันคืออะไรนะ อ๋อ นี่น่าจะเป็น จุด spawn monster นะครับ ซึ่ง อุ๊ย อุ๊ยอย่าละอย่าละ มันมีเจ้าของด้วยว่ะ เห็นทีว่าพวกเรา มาบุกรุกบ้านของเขาซะแล้ว bundle นี้เอาไปอีกแล้วกัน เออ เอาเอาไว้ใส่แร่แล้วกันนะ ส่วนรองเท้าเหล็กเนี่ยวิเวลแปดหรอ น่าจะใกล้แล้วปะอัพโล่ดีกว่า เออ ผมว่าอัพโล่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเวลแปดเนี่ย เราน่าจะถึกมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราใส่โล่ได้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวตีไปด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วกัน ขี้เกียจ craft เอง เอาทุกอย่าง นี่ถ้ามีถังมาด้วยเนี่ยตักลาวากลับไปด้วยนะเนี่ย เอาอะไรได้ไปบ้างได้บ้างเนี่ย ตีเอารั้วออกไปด้วยนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะหาเลเวลจากไหนนะ อุ๊ยมดมดมด เดี๋ยวเราจะเอาเลเวลมาอัพชุดเกราะไง โอเค อุ๊ยไม่ตายเหรอ การฆ่ามดเนี่ยก็ เป็นการฟาร์มที่เร็วเหมือนกันนะ สำหรับต้นเกม ถ้าเกิดเรามีมีดน้อยเนี่ยก็พอจะสู้ได้นะครับ แล้วก็ได้เวลเยอะด้วยนะ มันฆ่าง่ายดีไง มันตีไม่แรงด้วย อุ้ยมี โอ้ย เจ้ายักษ์ออกจะฆ่าภูต fairy ของเรา เราต้องไปช่วย เฮ้ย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 ตีโดนวะน่ะ โหตีไกลมาก ผมจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวเราถอยกัน เราถอยกัน เฮ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว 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 อุ๊ย กิ้งหลบ เหมือนเขาจะหวดสองทีนะครับ อุ๊ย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 อีกทีนึง แย่แล้ว สู้ยากมากนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อิหลบได้ เหมือนตรงนี้มันแคบเกินไปละมันเล่นไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหลี่ยมฟันดีกว่า อีกนิดนึงก็จะชนะแล้วนะ เดี๋ยวขอ อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย อุ้ยโดนโดนหอกเปี้ยงใส่ เห็นทีว่าต้องใช้ยาแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะมา last shot ไอ้นี่เราหรือเปล่าเนี่ยเราจะฆ่าได้เหรอเนี่ย อุ้ยโดนโดนโดนตีอุ้ยตายพอดีเลยเย่เลือดหนึ่งร้อยหกสิบนะ ไอเทมที่ได้ก็จะเป็น โอ๊ยไม่คุ้มเลย อุ้ยนี่ไง น่าจะเป็นหมู่บ้านใหม่อุ้ยมีม้าด้วย แล้วก็มีอาหารเยอะมากครับ อาจจะมีพวกชุดเกราะเหล็กให้เรา ใส่นะแถวเนี้ย จะได้ไม่ต้องลงไปฟาร์มเหมืองนะครับ อุ้ยเหมือนเราจะเจอบ้านข้างหน้าแล้ว สิ่งที่พวกเราตามหามานานแสนนาน จู้ เฮ้ยอันนี้เป็น เอ็น พี ซี ด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีแท่งวาร์ปด้วยครับ แต่จะมี เอ็น พี ซี เปล่า ผมว่าไม่น่ามี เอ็น พี ซี อุ้ยมีมีอยู่มีอยู่ คุณลุงคนนี้เราสามารถเอาเอาหนังมาแลกเป็นเงินได้นะครับแล้วก็ เอาหนังสือ มาแลกเป็นเงินได้ แล้วก็หนังเดี๋ยวเราจะเอาหนังเนี่ยของในบ้านเขาเนี่ยแหละมาแลกนะ แล้วก็อันนี้อันนี้แลกได้ อุ้ยแล้วก็มีที่ enchant ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะเดินกลับไปยังหมู่บ้านก่อนครับแล้วก็จะเอาของมาขายในตอนเช้านะหลังจากที่ฟาร์มมาทั้งคืนครับตอนนี้พวกเราก็ใส่ชุดเกราะได้แล้ว แล้วก็เหลือเลเวลด้วย อัพอะไรดีอะอัพ agility ได้ไหมไม่ได้ อัพขุดแร่แล้วกันครับ ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มเอาของมาขายโอเคแล้วก็หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็หนังสือหมดเลย อ๋อแล้วก็มีหมดด้วยนะ ได้เหรียญนี้มาสี่สิบสองนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้เหมือนขายได้อีกนะขายหมดทุกอย่างนี่ไงอันนี้ได้อีกนะเสื้อผ้าโจรสลัดวัตถุโบราณด้วย โอเคได้เวลเยอะเลย ผมจะใส่รองเท้าเหล็กอะ่ะเออนี่ไง แล้วก็ชุดเกราะเหล็ก แล้วก็กางเกงเหล็กนะไม่ใส่หมวกนะมันจะไม่เท่ <laughs> ใส่แค่เสื้อกับกางเกงก็ไม่เท่แล้วผมว่าเราต้องใส่สตีฟเราถึงจะเท่อุ้ยนี่ไงท่านหลอด ท่านหลอดสตีฟ ได้เวลาออกเดินทาง เอามาเปลี่ยนให้เป็น เงินที่มันแพงๆก่อนนะ นี่ได้แบบนี้ ได้เงินมาทั้งหมด สิบสี่ ได้เงินมาทั้งหมดเป็นสิบสี่เหรียญทองนะครับแล้วก็ เล็กๆน้อยๆอันนั้นไม่ต้องนับหรอก <laughs> แต่ว่ารวยรวยมากนะวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรา อุ๊ยกระเป๋าลืมกระเป๋าเลย ไปกันดีกว่ากลับบ้านถ้าเกิดเราข้ามน้ำไปเนี่ยก็ถึงบ้านเราแล้วนะ แต่วันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการ มาเล่นอุ้ยอุ้ยเหมือนเป็นบอสด้วย ตัดจบได้เลยไหมเนี่ย มันต้องบวกก่อนไหมเบื้องหน้าของพวกเรานั้นเป็นยักษ์ออร์คอุ้ยต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนครับเบื้องหน้าของพวกเรานั้นเป็นยักษ์ออร์คอุ้ยนอนก่อนได้ไหมเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มขอนอนก่อนได้ไหมมันมืดอะคุณผู้ชมจะได้เห็นฉากสวยๆนะ และนี่คือการต่อสู้กันระหว่างท่านลอร์ดสตีฟและเจ้าออร์คตัวใหญ่ใครจะเป็นผู้ชนะกัน อุ้ย กิ้งหลบตกน้ำ โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เหมือนว่าการโจมตีของเขาเนี่ย จะเป็นการเคลี้ยงแล้วก็มีท่าฮูลาฮูปนะครับ หมุนติ้วติ้ว พวกเราสามารถกลิ้งหลบได้นะ แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่า damage เราเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ เราก็มีเหล่าซามูไรกับไอ้นักรบถือหน้าไม้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองให้เขาเอาธนูมายิงโดนไอ้ตัวเนี้ย แต่น่าจะเป็นเราเองนะที่ตายก่อน เหมือนจะมียา drop อยู่ครับ กินยาก่อนกินยาก่อน เราต้องสู้ละ นี่แน่ อุ๊ยกลิ้งหลบ เราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ ในตอนนี้ยังเป็น patch หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ครับ monster มันเกิดมั่วไปหมดเลย นี่แน่ ฟัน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  ผมอยากต่อสู้กับยักษ์ออร์กอะ แต่ว่าพวกนี้มันเข้ามายุ่งตลอดเลย นี่แน่ตาย น่าจะได้ละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีอัศวินครับ แล้วก็มีเหมือน fairy มาช่วยเราด้วย โอเคตอนนี้นี่น่าจะเดี่ยวได้แล้วปะ จะเดี่ยวก็ไม่เดี่ยว อุ๊ยกลิ้งหลบ พวกเราต้องอ้อมฟันครับ เพราะว่าเขาจะตีออกมาเป็นเส้นตรง นอกจากเขาจะฮูลาฮูปแบบนี้เออฮูลาฮูปเนี่ยหลบได้ กลิ้งหลบทีเดียวได้เลยนะ เหมือน skill แรงของเขาเนี่ยจะเป็นฮูลาฮูปนะครับไอ้ skill หมุนติ้วๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง reposition ก่อนครับอุ้ยมีซามูไรมาด้วย นี่แน่ เหมือนเขาจะเป็นซามูไรที่ไม่มีเกียรตินะเขาฟันจากข้างหลังได้ยังไงเนี่ย เหมือนตอนนี้มันอุ๊ยอุ๊ยกลิ้งหลบโอ้ยเกือบโดน กลิ้งหลบ ถ้าฮูลาฮูปเนี่ยเราเราดูทันอยู่ครับ แต่ว่าถ้าตีเนี่ยมันเร็วเหมือนกันนะ นี่นะหลบได้นะ เหมือนจะหลบได้หมดเลยตอนนี้สู้ได้นะ ฮูลาฮูปเออ เหมือนเขาจะมีสอง skill เองอะ อุ้ยหลบได้หลบได้ และนี่คือ การเผชิญหน้ากันระหว่างท่านลอร์ดสตีฟและเจ้ายักษ์ออร์ค ตอนนี้เหมือนมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันฮูลาฮูป มันนี่เจ้ายักษ์ออร์คอุ้ยหลบ อุ้ยหลบได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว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  ระหว่างที่ต่อสู้กันนะครับ เหมือนไอ้เจ้ายักษ์ออร์กเนี่ยเขาจะตกลงไปในหลุมไหมนะ เออเฮ้ยตก แล้วก็ แล้วก็เป็นเราที่ชนะสินะ ตายไปซะ เออ แล้วเจ้ายักษ์ออร์กก็ตายไป drop อะไรอะ โอ้ยมี artifact ด้วยนะ แล้วก็ เอา และในที่สุดพวกเราก็มาถึงหมู่บ้านอันแสนสงบสุขของพวกเราแล้ว เย้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเราได้ item อะไรมาบ้างนะ ไปโดนกบกัดตายได้ยังไงวะเนี่ย อุตส่าห์พิ้วมาตั้งนานนะครับ เฮ้ย อันนี้มีกล่องนะโห แต่ว่า bug นิดนึงนะ หนังสือเลเวลเนี่ยมันบวก สิบห้า เลเวล มันก็จะกลายเป็น หกสิบ นะ ถ้าเกิดเราเรากดใช้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไป enchant ดีกว่า เออ แล้วก็อันนี้เป็น Great Horn Shield นะครับ เป็น เป็นโล่เอ้ย อันนี้บวกเยอะนะ เปอร์เซ็นต์การ knock back นะครับ แล้วก็ได้เลือดด้วยเหรอ จริงเหรอ เหมือนว่า artifact นี้จะทำให้เราได้ได้เลือดมาสองหัวใจนะครับ ส่วนไอ้ Goat Horn เนี่ยเป็นสถานะเกี่ยวกับการขุดเหมืองนะ ดาบเราพังไปสองเล่ม แล้วก็ได้ level upgrade ดาบมาด้วยนะ และ RL Craft ของพวกเราในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ในวันนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวหมีกัด เย้